สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหาของบรรพบุรุษการ์ตูนผู้ใหญ่ของทางฝั่งญี่ปุ่นการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่าอุโรสกิโดจิ Legend of Overfiend หรือที่แปลเป็นไทยได้ว่าอุโรสกิโดจิตำนานโคตรเทพที่เจ๋งที่สุดใน 3 โลก ภาค 2 ตอนที่ 1 นะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นภาค 2 แต่เนื้อหามันก็ไม่ได้ต่อจากภาค 1 นะครับไทม์ไลน์ของเนื้อหาในภาคนี้จะอยู่ช่วงกลางๆของภาค 1 ครับ จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนยังคิดว่านากุโมะยังเป็นโคตรเทพอยู่ครับ ในสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กองทัพเยอรมันทำท่าว่าจะแพ้สงคราม ผู้นำกองทัพเยอรมันในตอนนั้นก็เลยตัดสินใจที่จะใช้ท่าไม้ตายก้นหีบ ใช้พิธีกรรมปลุกผีเรียกปีศาจให้มาช่วยสู้ให้ แต่ด็อกเตอร์ตาเหลือกผู้ที่รับผิดชอบโครงการนี้ก็บอกว่าจะให้ทำตอนนี้มันกระทันหันเกินไป เครื่องจักรที่จะใช้เรียกปีศาจมันยังไม่สมบูรณ์ แต่ท่านผู้นำก็บอกว่าพวกเราไม่มีเวลาแล้ว ต่อให้ไม่สมบูรณ์ก็ทำไปเถอะ ด็อกเตอร์ตาเหลือกก็เลยต้องยอมทำตามแต่โดยดี แล้วผลที่ออกมาก็คือล้มเหลว เครื่องจักรของด็อกเตอร์ไม่สามารถเรียกปีศาจที่ใช้งานได้ออกมาได้ แล้วด็อกเตอร์ก็ถูกลงโทษที่ทำงานไม่สำเร็จด้วยการประหารชีวิต จากนั้นสถาบันวิจัยก็โดนเครื่องบินของอเมริกาทิ้งระเบิดใส่ หลักฐานที่ว่าเยอรมันเคยทำอะไรแบบนี้ก็เลยถูกทำลายไปจนหมด ท่ามกลางกองเพลิงภายในสถานวิจัยที่กำลังจะพังทลายลง เฮาเส้นที่ 2 ลูกชายของด็อกเตอร์ตาเหลือกกำลังสิ้นหวังอย่างหนัก เพราะเขาคิดว่าตัวเองต้องตายที่นี่แน่ๆ แต่แล้วเขาก็ได้พบกับอะไรบางอย่างและเขาก็รอดตายมาได้ จากนั้นเนื้อเรื่องก็ตัดมาที่ยุคปัจจุบัน เวลาผ่านมาเกือบ 60 ปีเฮาเส้นยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกอะไร แต่ประเด็นก็คือเขายังดูหนุ่มแน่นอยู่เลย ทั้งๆที่น่าจะอายุ 70-80 แล้วแท้ๆ แต่หน้าตายังดูเหมือนคนอายุ 30 ต้นๆอยู่เลย สรุปก็คือเมื่อ 60 ปีที่แล้วพ่อของเขาสามารถเรียกปีศาจออกมาได้สำเร็จ แต่ก้อนหินเวทมนต์ที่ใช้ควบคุมปีศาจมันหลุดออกมาจากเครื่องจักร ปีศาจมันก็เลยอาละวาด แต่ก็บังเอิญว่าลูกแก้วนั้นมันได้มาอยู่ในมือของเฮาเซนพอดี เฮาเซนก็เลยสามารถสั่งการพวกปีศาจได้ แล้วก็ได้กลายมาเป็นพันธมิตรกับปีศาจที่มีชื่อว่าโคโฮคิ แล้วเป้าหมายของเฮาเซนก็คือ การฆ่านากุโมะที่เขาคิดว่าเป็นตัวจริงของโคตรเทพ เพื่อที่เขาจะได้กลายมาเป็นผู้ปกครองทั้ง 3 โลกแทนโคตรเทพ เฮาเซนกับโคโฮคิได้บุกมาที่อาณาจักรสัตว์อสูร พวกมันได้ทำร้ายท่านผู้เฒ่านักบวช แล้วก็ได้ขโมยบางอย่างไปจากวิหารศักดิ์สิทธิ์ แก๊งคุโรโกะรีบไปบอกอามาโนะให้มาช่วย แต่อามาโนะก็มาถึงช้าไป พออามาโนะมาถึงวิหารศักดิ์สิทธิ์เฮาเซนมันก็ได้จากไปแล้ว อามาโนะจะรีบตามมันไป แต่เขาก็ได้เจอกับมิมิกิ๊กเก่าของเขาที่เคยคบหากันเมื่อหลายร้อยปีก่อน อามาโนะก็เลยพักเรื่องการตามล่าเฮาเซนเอาไว้ก่อน แล้วก็ไปออกเดทกับมิมิเพื่อรื้อฟื้นความหลัง เรียกได้ว่าพอมีหญิงก็ทิ้งหน้าที่กันเลยทีเดียว จากนั้นเนื้อเรื่องก็ตัดมาที่โลกมนุษย์ ทาเคอากิ ลูกพี่ลูกน้องที่ตอนเด็กๆสนิทกับนากุโมะมาก ญาติที่นากุโมะไม่ได้เจอมาเป็น 10 ปี เพราะต้องไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศกับครอบครัวกำลังจะเดินทางกลับมาที่ญี่ปุ่น นากุโมะไปรอรับทาเคอากิที่สนามบิน นากุโมะตื่นเต้นมากที่เขาจะได้เจอกับญาติสนิทในวัยเด็กอีกครั้ง แต่ในจังหวะที่เครื่องบินกำลังจะ landing เครื่องยนต์ที่ปีกด้านขวาก็เกิดระเบิดขึ้น ทาเคอากิมองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วเขาก็เห็นว่าตัวการที่ทำให้เครื่องยนต์ระเบิดก็คือปีศาจ แล้วจากนั้นก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นภายในเครื่องบิน ผู้โดยสารทุกคนในเครื่องบินถูกปีศาจสูบพลังชีวิตไปจนหมด แม้แต่พ่อแม่ของทาเคอากิก็ไม่เว้น จากนั้นเครื่องบินก็หม่งโลก แต่ก็เหลือเชื่อมากที่ทาเคอากิรอดตายมาได้ เขารอดมาได้แบบปาฏิหาริย์เพียงคนเดียว แต่เขาก็เสียเลือดไปมาก นากุโมะรีบมาบอกคุณหมอว่าเขากับทาเคอากิเลือดกรุ๊ปโอเหมือนกัน เอาเลือดของเขาไปใช้ได้เลย แล้วคุณหมอที่หน้าตาคุ้นๆ ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเฮาเซนปลอมตัวมาก็บอกว่าได้เลย แล้วเฮาเซนก็ถ่ายเลือดของนากุโมะไปให้กับทาเคอากิ เมกุมิที่เห็นเหตุการณ์ก็สังหรณ์ใจไม่ดี เพราะก่อนหน้านี้คนที่ได้เลือดของนากุโมะไปไม่มีใครจบสวยสักคน แล้วกลางดึกคืนนั้น ก็มีปีศาจตัวหนึ่งบินมาฆ่าหนุ่มแว่นที่กำลังขับรถเล่นอยู่ แล้วเช้าวันต่อมา พอนากุโมะได้ข่าวว่าทาเคอากิพ้นขีดอันตรายแล้ว เขาก็ยิ้มหน้าบานแล้วก็มาโรงเรียนอย่างมีความสุข ส่วนทางด้านเมกุมิ ชมรมคาราเต้ของโรงเรียนได้เอาซาลาเปามาเซ่นเธอ พวกชมรมคาราเต้ขอร้องให้เมกุมิช่วยไปสู้กับนักเรียนใหม่คนหนึงให้หน่อย ไอ้นักเรียนใหม่คนนี้มันฝีมือดีมาก ประธานชมรมอยากจะได้มันมาเข้าร่วมทีม แต่ถ้าไม่มีใครเอาชนะมันได้ มันก็จะไม่ยอมเข้าชมรม ซึ่งเมกุมิก็รับปาก เพราะเธอกินซาลาเปาของพวกชมรมคาราเต้ไปแล้ว แล้วนักเรียนใหม่คนนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่น เขาก็คือทาเคอากินั่นเอง ทาเคอากิบอกว่าเขาไม่สู้กับผู้หญิง สุภาพบุรุษไปอีก เมกุมิรู้สึกประทับใจในนิสัยของทาเคอากิ แต่เธอก็ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา เมกุมิก็เลยบุกก่อน ตอนแรกเมกุมิเหมือนจะได้เปรียบ แต่ในที่สุดทาเคอากิก็เป็นฝ่ายชนะ แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำร้ายเมกุมิ แล้วหลังจากสู้เสร็จทาเคอากิก็ไปโค้งคำนับคู่ต่อสู้ของเขาทุกคน แล้วก็บอกว่าเขายินดีที่จะเข้าชมรม เมกุมิประทับใจทาเคอากิมาก เพราะนอกจากจะเก่งแล้วก็ยังนิสัยดีอีกด้วย แล้วพอถึงตอนพักเที่ยงทาเคอากิกับนากุโมะก็มากินข้าวด้วยกัน นากุโมะถามว่าตอนเด็กๆทาเคอากิอ่อนแอมากห่วยแตกพอๆกับเขาเลย แล้วทำไมอยู่ๆถึงต่อสู้เก่งขึ้นมาได้ ทาเคอากิตอบว่าก็เล่นกีฬาออกกำลังกายในสีถามได้ ใครมันจะปล่อยให้ตัวเองห่วยแตกไม่ได้เรื่องไปตลอด เกิดเป็นคนมันก็ต้องรู้จักพัฒนาสิ พูดจาจิกกัดคนอื่นได้อย่างหน้าตาเฉยแบบนี้เมกุมิยิ่งถูกใจ เมกุมิมาหาทาเคอากิที่ดาดฟ้าของโรงเรียน แล้วก็ได้แนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการกับทาเคอากิ แล้วก็แอบอ่อยเขาไปด้วยนิดๆหรืออาจจะไม่นิดก็ได้ ซึ่งก็เพราะว่าเมกุมิเป็นคนน่ารักแล้วก็สดใส ทาเคอากิก็เลยรู้สึกชอบเมกุมิเหมือนกัน หลังเลิกเรียน ทาเคอากิก็แวะไปกินข้าวเย็นที่บ้านของนากุโมะ ซึ่งครอบครัวของนากุโมะก็ดีกับทาเคอากิมาก ครอบครัวของนากุโมะจะเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับทาเคอากิจนกว่าเขาจะเรียนจบ พ่อแม่ของนากุโมะใจดี นากุโมะมีครอบครัวที่อบอุ่น ซึ่งก่อนหน้านี้ทาเคอากิก็มีเหมือนกัน แต่ตอนนี้เขาไม่มีอีกแล้ว พอนึกถึงการตายของพ่อแม่ ทาเคอากิก็รู้สึกปวดหัว แล้วก็เห็นภาพหลอน เขาก็เลยขอตัวกลับบ้านก่อน ระหว่างที่จะกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ ทาเคอากิก็เห็นข่าวฆาตกรรม ซึ่งเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้น มันเหมือนกับภาพหลอนที่แวบเข้ามาในหัวของเขาก่อนหน้านี้เป๊ะๆเลย เขาไม่เคยเห็นข่าวนี้มาก่อนแน่ๆ แต่ทำไมภาพหลอนที่เหมือนกันมันถึงปรากฏขึ้นมาในหัวของเขาได้ ทาเคอากิรู้สึกปวดหัวมาก เขารีบวิ่งกลับบ้าน แล้วก็ไปเห็นภาพหลอนอีกว่าครอบครัวยังอยู่กันพร้อมหน้า แต่จริงๆ แล้วบ้านของเขาว่างเปล่าไม่มีใครอยู่เลย ชีวิตตอนนี้มันช่างน่าเศร้าเหลือเกิน ซึ่งสาเหตุทั้งหมดก็เป็นเพราะเฮาเซน เฮาเซนต้องการที่จะเปลี่ยนให้ทาเคอากิเป็นปีศาจ แล้วก็จะให้ทาเคอากิไปฆ่านากุโมะ เฮาเซนมันสะกดจิตให้ทาเคอากิไปอาละวาดทำร้ายผู้คน
目覚めるのだ、竹谷。
ที่ทาเคอากิเห็นภาพหลอนจากเหตุฆาตกรรม ก็เพราะว่าคนลงมือก็คือเขานั่นเอง เมกุมิรู้สึกเป็นห่วงทาเคอากิ เธอก็เลยมาชวนทาเคอากิไปเที่ยว เมกุมิพาทาเคอากิบินขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วก็เฉลยความจริงว่าเธอไม่ใช่มนุษย์ เมกุมิบอกให้ทาเคอากิรู้ว่าเลือดของนากุโมะได้เปลี่ยนให้เขากลายเป็นมนุษย์กึ่งปีศาจไปแล้ว แต่เธอก็ไม่รังเกียจ แล้วก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง คอยช่วยเหลือทาเคอากิ ถึงแม้เธอจะแอบเสียวว่า ท้ายที่สุดทาเคอากิอาจจะจบไม่สวยก็ตาม แล้วทาเคอากิที่มองโลกในแง่ดีก็บอกว่า เขาเองก็จะพยายามต่อสู้กับเลือดปีศาจในตัว แล้วก็จะหาทางควบคุมมันให้ได้ เมกุมิฟังแล้วก็มีความหวังว่าบางทีตอนจบอาจจะ happy ending ก็ได้ เมกุมิยกเครื่องรางประจำตัวของเธอให้กับทาเคอากิ ทาเคอากิขอบคุณแล้วก็ทำตาหวานซึ้งใส่ ตอนนี้โลกของทั้งคู่เป็นสีชมพู แต่เรื่องดีๆมันก็เกิดขึ้นกับทาเคอากิได้ไม่นาน โคโฮคิปีศาจคู่หูของเฮาเซนบินมาจับตัวเมกุมิ
めぐみさん。
ทาเคอากิที่บินไม่ได้ก็เลยตกลงไปในแม่น้ำแล้วก็ปรากฏว่าโคโฮคิเป็นแฟนเก่าของเมกุมิทั้งคู่เคยคบหากันเมื่อประมาณ100ปีก่อนเมกุมิได้บอกเลิกกับโคโฮคิแต่โคโฮคิมันตัดใจจากเมกุมิไม่ลงโคโฮคิมันบอกเมกุมิว่าเรากลับมาอยู่ด้วยกันมาเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนเมื่อก่อนเถอะนะซึ่งมาเป็นหนึ่งเดียวกันที่มันพูดถึงก็หมายถึงการมาเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆโคโฮคิดูดเมกุมิเข้ามาในร่างของมันเมกุมิคิดอะไรไม่ออกเธอตะโกนเรียกชื่อทาเคอากิก่อนที่เธอจะถูกโคโฮคิมันกลืนร่างเข้าไปแล้วด้วยพลังแห่งรักพอทาเคอากิได้ยินเสียงของเมกุมิร่างกายของเขาก็เปล่งแสงสีเขียวออกมาเฮาเส้นที่แอบสังเกตการดูอยู่ก็หัวเราะแล้วก็พูดออกมาว่าในที่สุดข้าก็จะได้ครองโลกสักทีแล้วหลังจากนั้นทาเคอากิก็ว่ายน้ำเร็วปานปลาฉลามไล่ตามโคโฮคิไป
なんだ？何？
แล้วเขาก็ได้ยิงลำแสงอสูรใส่โคโฮคิ แล้วก็พุ่งเข้าไปกระแทกยอดอกของมันต่อ การโจมตีของทาเคอากิรุนแรงมากจนเรือระเบิด แล้วทาเคอากิก็สามารถช่วยเมกุมิออกมาได้สำเร็จ โคโฮคิจะไล่ตามไปแย่งเมกุมิกลับมา แต่เฮาเซนก็ได้ห้ามเอาไว้ เฮาเซนบอกว่าถ้าโคโฮคิไล่ตามไปก็มีแต่จะตายเปล่า คู่ต่อสู้ของทาเคอากิคือนากุโมะ ถ้าทาเคอากิฆ่านากุโมะได้เมื่อไหร่ มันก็จะได้ครองโลก แล้วโคโฮคิก็จะได้เสพสุขไปกับมันด้วยแน่นอน เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้ใจเย็นๆแล้วก็ทำตามแผนไปก่อน ทางด้านทาเคอากิเขาเอาเมกุมิไปส่งคืนที่บ้านของนากุโมะ เพราะเขาไม่รู้ว่าบ้านของเธออยู่ที่ไหน จากนั้นเขาก็กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเอง ทาเคอากิยิ้มอย่างมีความสุขที่สามารถควบคุมพลังปีศาจได้สำเร็จ เขาสามารถหลุดออกมาจากการควบคุมจิตใจของเฮาเซนได้แล้ว แต่พอกลับมาถึงบ้าน ทาเคอากิก็โดนเฮาเซนใช้เวทมนต์ควบคุมอีกรอบ จิตใจของทาเคอากิกับเวทมนต์ของเฮาเซนอะไรจะแข็งแกร่งกว่ากัน แน่นอนครับว่าถ้าจิตใจของทาเคอากิชนะ มันก็จะไม่มีเรื่องให้เล่าต่อ เพราะฉะนั้นทาเคอากิก็เลยถูกเฮาเซนควบคุมอีกครั้ง เฮาเซนสั่งให้ทาเคอากิไปฆ่านากุโมะ ทาเคอากิก็เลยไปหานากุโมะที่บ้าน
超人を。そうすればお前の苦しみは消える。
แต่ตอนไปถึงนากุโมะกำลังพูดถึงทาเคอากิในแง่ดีมากๆ ให้กับแม่กับอาเคมิฟังอยู่พอดี ทาเคอากิก็เลยทำไม่ลง แล้วก็ไประบายความคลั่งกับคนแถวนั้นแทน
殺せ。
แล้วเช้าวันต่อมาทาเคอากิก็ไปโรงเรียนตามปกติ แต่เขาก็มีท่าทีเปลี่ยนไปนิดๆ กลางดึกคืนนั้นทาเคอากิพยายามต่อสู้กับพลังปีศาจในตัวอย่างยากลำบาก แต่นากุโมะก็ดันมาหาอีก นากุโมะจะมาชวนทาเคอากิไปเล่นประทัด เพราะตอนกลางวันนากุโมะเห็นทาเคอากิดูมีท่าทีแปลกๆ ซึ่งก็มาได้จังหวะนรกมากๆ พอเห็นหน้านากุโมะทาเคอากิก็สติหลุดแล้วก็เข้าไปบีบคอ จากนั้นก็จะเอาเศษกระจกไปเชือดคอ อาเคมิจะเข้าไปห้าม เธอก็เลยถูกเศษกระจกบาด แล้วพอแฟนโดนทำร้ายนากุโมะก็แปลงร่างเลย เมกุมิเป็นห่วง กลัวว่าทาเคอากิจะโดนนากุโมะตบจนสู่ขิต เธอก็เลยบินมาตะโกนห้าม ทาเคอากิก็เลยได้สติขึ้นมานิดนึง แล้วก็อาศัยโอกาสนี้วิ่งหนีไปสงบสติอารมณ์ ในระหว่างที่ยังควบคุมตัวเองได้ ซึ่งเหตุการณ์มันก็วนเวียนไปมาแบบนี้หลายรอบแล้ว พอควบคุมตัวเองได้ เดี๋ยวก็ถูกเฮาเซนสะกดจิตให้ควบคุมตัวเองไม่ได้อีก แต่เดี๋ยวเมกุมิก็จะมาช่วยให้ควบคุมตัวเองได้ แต่เดี๋ยวเฮาเซนก็จะโผล่มาอีก แล้วก็อาจจะวนลูปไปเรื่อยๆแบบนี้ ไม่รู้จักจบจากสิ้น ทาเคอากิก็เลยจะฆ่าตัวตายซะเลย แต่เมกุมิก็ได้มาช่วยเรียกสติให้เป็นครั้งที่100แล้วพอเหมือนจะได้สติเฮาเซนมันก็โผล่มาเหมือนเดิม แต่คราวนี้เฮาเซนมันคงจะเบื่อ ที่จะให้เมกุมิมาคอยเรียกสติทาเคอากิแล้ว มันก็เลยลักพาตัวทั้งคู่ไปที่ฐานทัพของมัน ทางด้านนากุโมะเขาสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทาเคอากิ แล้วอามาโนะก็มาอธิบายเรื่องทั้งหมดให้นากุโมะฟัง อามาโนะเล่าทุกอย่างให้นากุโมะฟัง เหมือนกับในคลิปนี้ที่ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังนั่นแหละ แล้วนากุโมะก็ถามว่ามันพอจะมีทางที่จะทำให้ทาเคอากิกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วอามาโนะก็ตอบแบบชิวๆว่าไม่มี ทางเดียวที่จะช่วยทาเคอากิได้ก็คือฆ่าเขาซะ นากุโมะทำหน้าขึงขังแล้วก็พูดขึ้นมาว่า เขาจะหาทางช่วยทาเคอากิโดยที่ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อเอง แล้วคุโรโกะก็บินมาบอกอามาโนะว่าเมกุมิกับทาเคอากิถูกเฮาเซนจับตัวไป เฮาเซนจะใช้เมกุมิเป็นเครื่องสังเวยให้กับเครื่องจักรปีศาจเพื่อที่จะเปลี่ยนให้ทาเคอากิกลายเป็นราชาปีศาจแห่งความวิบัติ เพื่อที่ทาเคอากิจะได้มีพลังอำนาจมากพอที่จะฆ่านากุโมะโคโฮคิมันยังรักเมกุมิอยู่ พอมันเห็นเธอถูกเอามาใช้เป็นเครื่องสังเวยมันก็ไม่พอใจ แต่มันก็ขัดเฮาเซนไม่ได้ แต่พอมันเห็นเมกุมิกำลังจะถูกสังเวยมันก็ทำใจไม่ได้ แล้วก็เข้ามาขวางเฮาเซนแต่มันก็พ่ายแพ้ให้กับอำนาจของหินเวทมนต์แล้วมันก็ถูกเฮาเซนควบคุม ตอนนี้อามาโนะได้บินมาถึงสถานที่ประกอบพิธีกรรมพอดี แต่ที่รอบเครื่องจักรมี barrier กันเอาไว้อยู่ อามาโนะก็เลยเข้าไปทำลายมันไม่ได้ อามาโนะก็เลยบินตรงไปหาเฮาเซนแทน โคโฮคิได้รับคำสั่งให้เข้ามาขัดขวาง แต่มันก็ไม่ใช่คู่มือของอามาโนะ อามาโนะจะยิงพลังใส่เฮาเซนแต่ไอเทมเวทมนต์ของมันมีพลังอำนาจมากกว่า อามาโนะถูกผนึกการเคลื่อนไหว แล้วก็ถูกโคโฮคิโจมตีใส่ แล้วพิธีกรรมก็ดำเนินต่อไป พลังชีวิตของเมกุมิลดลงไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ถึงเวลาที่พระเอกจะต้องปรากฏตัว นากุโมะผู้มองโลกในแง่ดี เดินยิ้มเข้ามาหาทาเคอากิ เขาพูดเพื่อพยายามเรียกสติของทาเคอากิ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันไม่ได้ผล ขนาดเมกุมิผู้หญิงที่เขาหลงรัก ยังเรียกสติเขาไม่ได้เลยในตอนนี้ นับประสาอะไรกับแค่เพื่อนสนิท นากุโมะก็เลยถูกทาเคอากิจับกดน้ำ ความหวังสุดท้ายที่จะช่วยเมกุมิจมน้ำไปซะแล้ว อามาโนะก็เลยจะเข้าไปช่วยเอง โคโฮคิเข้ามาขัดขวางอีกรอบ แต่ก็ถูกถีบกระเด็นไป โคคิถูกถีบแรงมากจนมันได้สติกลับมาเลย ถึงแม้จะเป็นปีศาจแต่มันก็รักจริง สุดท้ายก็เป็นมันนี่แหละที่เป็นคนไปช่วยเมกุมิออกมาจากเครื่องจักรปีศาจโคตรพระเอก มันบอกเมกุมิว่าบอกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับไอ้หน้าหล่อเลือกมันดีกว่าเยอะ จากนั้นโคโฮคิก็สิ้นใจ เมกุมิหลั่งน้ำตาให้มัน เพราะไม่นึกว่ามันจะเป็นคนดีขนาดนี้ ตัดมาทางด้านนากุโมะแค่จมน้ำมันทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้ว นากุโมะแปลงร่างแล้วก็ลุกขึ้นมายืน ทาเคอากิเห็นแล้วก็รีบพุ่งเข้าไปบวก เมกุมิรู้สึกเป็นห่วงมาก เธอกลัวว่าทาเคอากิจะถูกนากุโมะฆ่าตาย แต่ปรากฏว่าทาเคอากิกลับเป็นฝ่ายได้เปรียบในการต่อสู้ แต่ยังไงเพื่อนรักสองคนสู้กัน ไม่ว่าใครจะตายมันก็ไม่ดีอยู่ดี ทางเดียวที่จะหยุดเรื่องนี้ได้ก็คือ ต้องจัดการกับเฮาเซน อามาโนะบินไปหาเฮาเซน แต่เขากลับถูกเฮาเซนตบจนปลิวหายลับไปในท้องฟ้า
お前だけは、お前だけは許さん。無駄だ。
ในอาณาเขตของเฮาเซนพลังเวทมนต์ของอามาโนะใช้การไม่ได้ แต่เขาก็ยังมีแผนสำรองทางด้านนากุโมะสาเหตุที่ทาเคอากิได้เปรียบ ก็เพราะว่านากุโมะไม่ยอมสู้กับทาเคอากินั่นเอง นากุโมะคืนร่างแล้วก็บอกกับทาเคอากิว่าเราอย่ามาสู้กันเลยนะ คืนร่างเดิมแล้วกลับไปเรียนหนังสือไปเที่ยวเล่นด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนดีกว่า แล้วก็เหมือนว่ามันจะได้ผลทาเคอากิพยายามดึงเขาของตัวเองออก ตอนนี้หน้าตาของเมกุมิโคตรมีความหวังเลย แต่พอเฮาเส้นเร่งพลังทาเคอากิก็พ่ายแพ้ให้กับพลังของปีศาจแล้วก็วิ่งเข้าไปหานากุโมะ แล้วนากุโมะที่อ่านสถานการณ์ไม่ออกว่าตอนนี้แววตาของทาเคอากิมันดูคลั่งมากๆ พร้อมจะบวกสุดๆ ก็ยิ้มแบบโง่ๆแล้วก็อ้าแขนรับ เมกุมิที่อ่านสถานการณ์ออกว่ามันไม่ใช่แบบที่นากุโมะคิดโว้ย ก็เอาตัวเองเข้าไปขวางหมัดของทาเคอากิ เพราะคิดว่าพลังแห่งรักน่าจะเหนือกว่าพลังแห่งมิตรภาพ แต่ก็เหมือนว่าตอนนี้ทาเคอากิจะกู่ไม่กลับแล้ว เมกุมิก็เลยต้องจำใจฆ่าทาเคอากิเพื่อช่วยนากุโมะ ส่วนทางด้านเฮาเซนพลังเวทมนต์ใช้กับมันไม่ได้ อามาโนะก็เลยเอาใบพัดเฮลิคอปเตอร์ไปปั่นมันแทน
お前の魔法と勝負や。おしゃくな。
แล้วลูกแก้วปีศาจก็ถูกทำลายไปด้วย และพิธีกรรมที่จะเปลี่ยนให้ทาเคอากิกลายเป็นราชาปีศาจแห่งความวิบัติก็ถูกทำลายลง ซึ่งมันก็น่าเสียดายมาก ว่าถ้าอามาโนะลงมือเร็วกว่านี้อีกนิด ทาเคอากิก็คงไม่ต้องตาย แล้วคนที่เสียใจที่สุดกับเรื่องนี้ก็คือเมกุมิ ส่วนอันดับที่ 2 ที่เสียใจไม่แพ้อันดับที่ 1 ก็คือนากุโมะ แล้วหลังจากนั้นศพของทาเคอากิก็ตกลงมาทับเทวรูปมารที่อยู่ในอาณาจักรสัตว์อสูร แล้วชายที่ดูเหมือนว่าจะเป็นเฮาเซนที่มาจากอนาคต ก็ได้ปรากฏตัวออกมาแล้วก็พูดว่า ในที่สุดช่วงเวลาของข้าก็จะมาถึงสักที และแล้วอุโรสกิโดจิภาค 2 ก็ได้จบลงแล้ว คลิปหน้าจะเป็นภาค 3 ที่จะเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องจากตอนจบของภาค 1 นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
強烈すぎたようやな。おかしくなってもろたら困るさかい。 <laughs> 神あらば悪魔ありきが断りなり。超人ある時、あるいは強王あらん。か。